นักร้องลูกทุ่งซุปตาร์ขอวางไมค์ร้องเพลงมาจับมีดลงสวนตัดอ้อย เป็นนักร้องลูกทุ่งและนักแสดงหญิงชาวไทย มีชื่อเสียงมากจากภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงโดยรับบทเป็นพุ่มพวง ดวงจันทร์จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเปาเปาวลี และล่าสุดในอินสตาแกรมของเปาเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองสวมบทสาวชาวไร่ลงพื้นที่ตัดอ้อย โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าวันนี้เปามาตัดอ้อยเยอะแยะแฮชแท็กปวลีพรพิมลแฮชแท็กบัลลังก์ลูกทุ่งซื่อ เก่งภาพดังกล่าวนั้นเป็นการถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของเธอนั่นเองค่ะ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายไม่ว่าจะเป็น ระวังใบอ้อยบาดเดอร์น่ารักอะแฮชแท็กทีมขวัญใจแฮชแท็กทีมปวลี สุดยอดเลยน้องเปา น้องต้องมาแสนเศร้าอยู่ในไร่อ้อยพี่เปามาบทชาวสวนแล้วพี่เปาเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมคะเปาภาษาเขมรแปลว่าอ้อยจ้า